สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ ปี 2023 ถึง 2024 นะครับ Toyota Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ ปี 2023 ถึง 2024 มาพร้อมกับสโลแกนใหม่ Signature of Excellence ความเหนือระดับของผู้นำ พร้อมกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ Alex Rendell CEO ของ EEC ผู้นำการรณรงค์เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเป็นผู้ใช้จริงของ Toyota Fortuner ที่พร้อมจะไปด้วยกันทุกที่ไม่ว่าการใช้งานในเมือง หรือลุยออกไปทำกิจกรรมต่างๆ เสริมภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำที่โดดเด่นของผู้ครอบครอง Toyota Fortuner ได้เป็นอย่างดีนะครับ Toyota Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2023 ถึง 2024 นะครับ ก็มีการปรับเพิ่มออปชันในแต่ละรุ่นดังนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender รุ่นท็อปสุดของ Toyota Fortuner นะครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless ระบบแจ้งเตือนลมยาง TPMS ส่วน Toyota Fortuner Leader รถอเนกประสงค์ PPV ราคาเหมาะสมยอดนิยมของคนไทยนะครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมก็คือ Wireless Charger ในรุ่นเกรด V ระบบแจ้งเตือนลมยาง TPMS และพิเศษสำหรับรุ่น GR Sport นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 GD Super Power ในรุ่น GR Sport นั้น ได้มีการปรับจูนใหม่นะครับ ให้พละกำลังถึง 224 แรงม้า 550 นิวตันเมตรนะครับ โดยแรงม้าเพิ่มขึ้นอีก 20 แรงม้า แล้วก็นิวตันเมตรนั้นได้เพิ่มขึ้นอีก 50 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ยังมีการปรับเพิ่มออปชันในจุดต่างๆ ดังนี้นะครับ หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless ระบบแจ้งเตือนลมยาง TPMS ช่วงล่างแบบ monotube ปรับจูนใหม่ ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ที่สนุกเร้าใจยิ่งขึ้นนะครับ และพิเศษยิ่งกว่าด้วยอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ GR Sport เช่น กุญแจ Smart Keyless ปุ่ม Push Start พร้อมสัญลักษณ์ GR แป้นคันเร่งและแป้นเบรกอลูมิเนียมดีไซน์สปอร์ต ดิสเบรก 4 ล้อพร้อมคาลิเปอร์สีแดงนะครับสำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ ปี 2023 ถึง 2024 มีดังนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender มีทั้งหมด 4 รุ่นย่อย รุ่น 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ราคา 618,000 บาท รุ่น 2.4 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,688,000 บาท รุ่น 2.8 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,810,000 บาท และรุ่น 2.8 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,874,000 บาทนะครับ สำหรับ Toyota Fortuner Leader มีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ รุ่น 2.4G ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,375,000 บาท รุ่น 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,505,000 บาท และรุ่น 2.4V ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,575,000 บาทนะครับ และสุดท้าย Toyota Fortuner GR Sport นะครับ รุ่น 2.8 GR Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,939,000 บาทนะครับ ถ้าใดสนใจที่อยากจะไปชมของจริง หรือสัมผัสและทดลองขับ Toyota Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2023 ถึง 2024 หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2023 นี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
การมายืนอยู่ในจุดที่ทุกคนยอมรับ เพราะผมไม่เคยจะหยุดค้นหาศักยภาพในตัวเอง ออกไปท้าทายอุปสรรค เพื่อก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ให้ความเหนือระดับ ขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence.
วันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ